สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เอกชัยฝากติ่งแดงติ่งส้ม ไม่เคยเข้าคุกอย่าด่าเอามัน คุยกองทุนราษฎรเอาไงคนย้ายข้าง นายเอกชัยหงส์กังวานนักกิจกรรมทางการเมือง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอ้างถึงการพูดคุยกับทางกองทุนราษฎรประสงค์ ถึงแนวทางการช่วยเหลือต่อนักกิจกรรมที่เปลี่ยนอุดมการณ์ความว่า ได้คุยกับกองทุนราษฎรประสงค์ถึงการช่วยประกันตัวผู้ต้องหาทางการเมืองที่เปลี่ยนสี เงินที่กองทุนเคยช่วยประกันตัวคดีการเมืองก่อนหน้านี้จะยังคงประกันตัวต่อไป หลังศาลพิพากษาแล้วหากยกฟ้องรอลงอาญาก็จะเรียกเงินประกันตัวคืนหากเป็นโทษจำคุกก็จะไม่มีการประกันตัวต่อ คดีที่อัยการยังไม่ส่งฟ้องกองทุนจะไม่ช่วยหากอัยการส่งฟ้อง นายเอกชัยระบุด้วยว่าคนสู้จริงไม่จริงพิสูจน์จากการโดนคดีบางคนเข้าคุกไม่ถึงปีบางคนอยู่ไม่ถึงเดือนพอออกมาจากคุกก็ออกลายอยากเปลี่ยนสีหวังโปรโมทชั้นเอาตัวรอดเอาเถอะคุณอยากย้ายข้างก็ย้ายไปแต่หลังจากนี้ ก็อย่าสะเอะปากกาด่าแดงด่าส้มละกันส่วนติ่งแดงติ่งส้มที่ไม่เคยเข้าคุกจากคดีทางการเมืองก็อย่าด่าเอามันอย่างเดียวคุณยังไม่เคยเจอแบบที่พวกเขาเจอเผลอๆคุณอาจจะกราบมากกว่าพวกเขาซะอีกนายเอกชัยระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ